มาออกแล้ว ขณะดี จันลังสีเป็นตัวนำ สุสาครที่สอง กัญญาพัฒน์ที่สาม เวเวเวที่สี่ ที่โค้งไป สาม จันลังสีเป็นตัวนำ สุสาครที่สอง แฮปปี้แฮปปี้ที่สาม ที่โค้งไปสองออกทางตรง สุสาครยังคงเป็นตัวนำอยู่ ขณะนี้สุสาครเป็นตัวนำเวเวเวที่สอง ขณะนี้สุสาครเป็นตัวนำ เวเวที่สองโชติชัยที่สาม มาออกแล้ว ขณะดี จันลังสีเป็นตัวนำ สุสาครที่สอง กัญญาพัฒน์ที่สาม เวเวเวที่สี่ ที่โค้งไป สาม จันลังสีเป็นตัวนำ สุสาครที่สอง แฮปปี้แฮปปี้ที่สาม ที่โค้งไปสองออกทางตรง สุสาครยังคงเป็นตัวนำอยู่ ขณะนี้สุสาครเป็นตัวนำเวเวเวที่สอง ขณะนี้สุสาครเป็นตัวนำ เวเวที่สองโชติชัยที่สาม
มันจีตัวนี้
ก็ บอกให้